สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนบี้ สุกฤษฎิ์ถือหุ้นช่องวัน 20 ล้านแต่ขอนอนวัดไม่คิดแต่งงานขอเข้าบ้านพักคนชราเรียกได้ว่าเป็นเสือซุ่มจริงๆสำหรับนักร้องนักแสดงคนเก่งบี้ สุกฤษฎิ์ วิเศษแก้วที่ตอนนี้เขาได้กลับมารับงานอีกครั้งหลังห่างหายไปนานซึ่งเขาก็ไม่ได้หายวับกู่ไม่กลับแต่อย่างใดเพราะส่วนใหญ่เจ้าตัวใช้ชีวิตอยู่กับวัดกับวาปฏิบัติธรรมทำตัวสบายๆถอดหัวโขนออกจนหมดสิ้นซึ่งล่าสุดเขาก็ได้สร้างความฮือฮาขึ้นอีกครั้งหลังมีรายชื่อเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นช่องวันลำดับที่ 5 รวม 2,500,000 หุ้นเรียกว่าเป็นระดับผู้บริหารเลยทีเดียวงานนี้เรียกว่าเซอร์ไพรส์วงการบันเทิงไม่น้อยเนื่องจากหลังจากช่วงพีคที่สุดของบี้ สุกฤษฎิ์เหล่าแฟนคลับก็ไม่ค่อยได้เห็นนักร้องขวัญใจมีผลงานทั้งจอแก้วและจอเงินเท่าใดนักซึ่งอย่างที่รู้กันว่านักร้องหนุ่มได้ผกผันชีวิตกลับไปเป็นหนุ่มน้อยธรรมดาที่วันๆเอาแต่อยู่กับพระกับเจ้าทำบุญตลอดเวลาฝักใฝ่ชีวิตที่เรียบง่ายจึงทำให้ใครหลายๆคนเริ่มสงสัยว่ารวยแล้วแน่ๆถึงไม่กลับมารับงานในวงการบันเทิงเลยซึ่งเจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์ถึงความสุขในชีวิตตอนนี้ของตัวเองว่าสามารถหาความสุขจากสิ่งรอบข้างได้ด้วยตัวคนเดียวอีกทั้งยังบอกชัดเจนไม่อยากมีครอบครัวเพราะชอบความเป็นอิสระของชีวิตและช่วงหลังมานี้เขาก็ลุกขึ้นมาจับไมค์พร้อมผุดความสามารถที่มีแสดงบนเวทีให้แฟนๆได้หายคิดถึงอีกครั้งทั้งนี้หนุ่มบี้ยังได้บอกอีกว่าคนมักจะพูดว่ารวยแล้วก็ไปอยู่วัดได้ถามว่าจริงไหมมันก็จริงนะแต่ว่าคนเราเลือกความสุขได้คุณมีความสุขอย่างไรก็ใช้ชีวิตอย่างนั้นเราไม่ได้ขวางใครความสุขของใครก็ของเขาไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามสุดท้ายก็ส่งผลรวมมาที่จิตใจมันเป็นความตั้งใจของเราที่จะรับงานน้อยเพราะว่าเรารับงานเยอะมาเป็น10 ปีแล้วพอเรากลับมามองหน้าพ่อมองหน้าแม่มองหน้าคนที่อยู่ข้างๆเราหลายๆคนเขาต้องการเวลาจากเรามันไม่ใช่เราจะหาเงินอย่างเดียวมันทำให้เรารู้สึกว่าเวลาที่จะให้กับคนที่เรารักมันสำคัญกว่าทำให้เราเลือกตรงนั้นดีกว่า
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์
ขอบคุณครับ